สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็พามิวกี้มานอนเฮือนเนาะพี่น้อง ตู้หน้าบ้านคืออัดไปซะคนฮ้อน
สบายดีเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาแบบ จัดเครื่องของยังบ่เข้าที่ซ้ำเนาะ นอนคราวเดียวหนึ่งซุมข่อยแม่นบักหุ่งก็ได้เฮ็ดไม้หัก เสียงตึ้มเลยตื่นพี่น้องเอ้ย นางน้อย จะฮ้อนติลูก น้อยมานอนเฮือนนางน้อยอย่าไห้อย่าฮ้องเด้อ โอ้ น้อยอย่าไห้อย่าฮ้องเด้อลูกเด้อ นอนเฮือนมาปะพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วแม่ใหญ่ว่ายันบ่ฮอดวันศีลดอก ยันเมื่อก่อนอีก มื้อจอบเบิ่งร้านน้อยว่า2-3มื้อเพิ่นโผล่มาอยู่พี่น้องเอ้ย เหี่ยวแล้วบ่ เจะคือนอนแป๊บหนึ่งหึ เบิ่งพี่น้อง ยังบ่ได้จัดของเข้าที่ซ้ำเนาะ กะ อันนี้ก็ข้อยก็วนวายอยู่กับอันเครื่องของอึกทึกอยู่ เฮาก็ยังบ่เป็นที่เป็นทางซ้ำเนาะ เบิ่งนะ ค่าตั้งอู่ให้กับเจ้าเฮ็ดให้ก็ บักใหญ่ๆกว้างๆพี่น้องเอ้ย มื้อแลงก็คือสินอนหม้องนี้เนาะ ว่าบ่ได้เอาเพิ่นเข้าห้อง สินอนอยู่นี่
เออ
มื้อใหม่พังเบิ่งพี่น้องมื้ออื่นก็สิน่าจะอยู่ตารางเฮือนใหม่พู้นแหละเนาะ อยู่นี่มันก็อบอ้าวแหละเพิ่นสิมีพัดลมแต่ก็ลมมันก็บ่พัด อบอ้าวแล้วเพิ่นอยากไห้มันร้อนมื้อนี้แบบว่ามันสายเลยก็เลยเอาเข้ามานี่เลยนะ
เบิ่นจะเอาไปนอนอยู่ในเตียงปูอู่นอนในเตียงนะ
มื้ออื่นจะเอาไปตารางเฮือนใหม่
อืม
อุ้มขึ้นอุ้มขึ้นอุ้มขึ้นมานั่งพึ่งลม
นมบ่นมบ่
นอน แขวนไว้ให้เพิ่นเบิ่ง นี่พี่น้องอันนี้ ลุงพรเพิ่นซื้อมาให้เชือกมันสั้นหน่อยเนาะเอาเชือกมาหาตื่ม
บ่สั่นดอก
พอดีติ เป็นสี่ย่านนะ
นี่เอาตัวนี้ผูกข้างนั้นข้างนี้แล้วก็ ผูกกลาง
ผูกกลางจุ่มกัน อู่ไม้ไผ่พี่น้องซื้ออู่ไม้ไผ่ให้เพิ่นเพราะว่ามันผูกเป็นสี่มุมมันจะได้แบบเพิ่นคว่ำโตจั่งสิแบบบ่นี่เนาะ ลุงพรซื้อมาให้เมื่อกี้นี่ ลุงพรอีนางน้อย ลุงพรป้าจ่อยซื้อมาให้พี่น้องนี่เด้
อืม
เอาเบาะนุ่มๆปู อันนี้เอาเบาะน่ะปูก็ได้ค่ะปูแล้วก็เอา
เนี่ยก็บ่เก่าในเราบ่
อันห้องเหี่ยวค่ะห้องเหี่ยวปูอีกเทื่อหนึ่งแล้วเอาผ้าอ้อมใส่เทิง เพราะอันทางข้างมันก็พอสิได้ลมเป่าค่ะพี่น้องเอ้ย อันน่ะหาได้ผูก เฮาอยากผูกสูงส่ำใดก็ได้เนาะ
ผูกเปนี่บ่ได้ยันสิตกอู่
เพิ่นพลิกเลยเด้เพิ่นพลิกเราก็เลยยันตกอู่เลยเอาตัวนี้
อืม
มื้ออื่นจะไปผูกตารางเฮือนใหม่แม่ต้นเต้นต้นเต้นพี่น้อง มื้อนี้แบบว่ามันมาสายแล้วมันแดดร้อนนะ ขนของขึ้นมานี่ลงจากรถก็เลย เอาเข้ามานอนนี่เลยเนาะเพิ่นก็ร้อน อาบน้ำให้แล้วแหละพี่น้องอาบน้ำยาแล้วก็ เอานอนอันนี้แหละ นอนอู่แล้วก็ ตื่นซุมข่อยนั่นแหละ พัดลมเป่าพัดลมมันก็เตี้ยๆเนาะแงนขึ้นก็เป่าได้แต่ทั้งพื้นมันระบายลมหน่อยจักหน่อย เบิ่งหน้าเจ้าอยู่ มิวกี้ได้อู่ได้เป้ไม้ไผ่บ่ลูก
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
อืม
ตื่นแล้วเนาะ
นอนอูไหม นอนอูไหมประเภทว่า
ป้าจอยเพิ่น ป้าจอยเพิ่นเอาอู่มาให้
สบายดีพี่น้อง
ก็สิมืดๆเด้อพี่น้องบ่ได้เปิดหน้าต่างเบิดซ้ำเนาะ
ยังบ่ทันเมื่อซ้ำแต่เช้ามาเผาลาน
โอ้ลมเข้า บ่หิวข้าวบ่แต่เช้ายังบ่เมื่อยพี่น้อง
เผาลานยังบ่ทันได้เมื่อพี่น้อง
พ่อกับแม่หิวข้าวแล้วก็ฮ้องจอกๆเลยได้ตื่นแล้วเลยผูกเปเลยอู่เลย
ผูกอู่ใหม่ให้เลย
ผู้เลี้ยงหิวข้าวเลยฮะยังบ่หิวนะอ่ะ นะอ่ะ
อืม นึกว่าสิรอดไหมนี่ออกเลย อืม
ตอนอังคางหนึ่งบ่เป็นหยังมั้ง
สิเป็นอยู่ซะ
มันบ่ได้โยกแต่ว่าหลอนอังคางเพราะว่ามันกว้างเนาะมันกว้างแล้วข้อยก็เลย ข้อยสินอนนี่เนาะนอนใกล้ๆลูกมื้อแลงบ่จอนนอนฝั่งพุ่นแล้วก็
ตีลงรถ
หล่อนออกอันหนึ่งเส้นอันนี้มัน
ตีมาเนาะตื่นเนาะ
สั่งให้เพิ่นเฮ็ดให้แหละพี่น้องเลย
อีหลาตื่นมาหุงบ่ ป่าสุ
ตื่นมาหุงตกปุแล้วบ่ แล้วตื่นเลยนอนคนเดียวนึงก็บอกว่าเพิ่น
หุงไม่ฮะ
ไม่มันหักมันหนักมาหุงเด้ นักกระตามาหุงไม่มันหักแงะ
ห้ามอะไรกินเลย
แตกบ่
แบกลงไปนะ
เละเบิดมันสุกเละเบิดมาหุงค่ะ
ตู้ลงมา เปลี่ยนรูปปะ
นอนจนฮอด 2-3 ปีพุ่นแหละพี่น้อง
เป็นนอนใหม่เนาะ
อู่บักใหญ่ๆ มื้ออื่นเช้าจังเอาเพิ่น
อาบน้ำก่อน
สายๆเติบจังเอาเพิ่นลงไปนอนอยู่เฮือนใหม่เนาะ นอนตารางเฮือนใหม่
เอาอันนี้ลงไป
เอาอันนี้ไปผูก ให้พ่อเพิ่นผูกอู่พี่น้องบัดนี้พอดีเพิ่นตื่น ของก็ยังบ่ได้เข้าที่เข้าทางพี่น้องเอ้ย มื้อแลงก็สิมาจัดบ่อนนอนปูในนี่อีก
นี่เอามาครับ
ยิ้มบ่ เจ้าอย่าให้เด้อคนน้อยเด้อ แม่ใหญ่อยู่นะผู้ใดลูกเจ้าอย่าให้เด้อ
ไฮเด้มันทีหลังเปลี่ยนหน้ายังเมื่อยอยู่ ยังเมื่อยอยู่ ไฮว่า
อาบน้ำใส่เสื้อกล้ามให้มันร้อน เสื้อกล้ามรูๆเพิ่นก็มันโตใหญ่ยังใส่บ่ได้พี่น้อง
ดึงดึง ดึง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 
แนมเบิ่งค่ะ <laughs> คนอ่อนๆอยู่เนาะ นางน้อยคนอ่อนๆบ่
ตดใส่ท้องมัน อ้ายมันใส่บัวริบะมันใส่หยังอันนี้หื่นดัง
แซมบัต แซมบัต
หื่นดังแท้ หื่นดังผู้อัน
พ่อมันกำลังผูกอู
เฮ็ดตดใส่เพิ่น
อาตุ้ยนางน้อยอาตุ้ย
จ้ะ
แม่ใหญ่ว่าโอ้ยเย็นเด้บัดนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าเย็นเด้นางน้อยเมือบ้านนะเงียบเหงาเด้ว่ะ
นางน้อยเมื่อบ้านเด้เงียบเหงาเด้
บ่เกิน2 ชั่วโมงน่ะก็ยอกยอกยอกมาจอบแล้วนะ
เป็นจังไดเด้ล่ะวะ
แนวใดเด้ยันอีนางไห้เพิ่นว่าเนาะ
อยู่จักคนเด้บ่
อีนางไห้
อีนางเหยียบเสือข่อยจนขาดจิกเลย
<laughs>
อีนางเหยียบเสือจนเชียงลั่นจิกโลดบ่อยล่ะ
ว่าจอนผูกอู
โอ้มันยัง
หน้าต่าง ลมก็บ่ค่อยเข้ามาแรงปานใดลมบ่ค่อยแรงเนาะ
สั่นก็ได้งั้นเอามันอยู่กลางเนาะ
กองอันนี้ก็
ทำนิ่งๆนะ
มันเป็นระเบียบเรียบร้อย กับโก้มันเข้าไปซนในนี่บ่จักไล่ก็บ่ออก ไล่ก็แล่นซนแจนั่นแจนี่อยู่มันขี้ขี้แล้วก็เวลาเรา ถูแล้วก็มันเหม็นมันคาวขี้มันพี่น้องเอ้ย โอ้ ของลูก ยังบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยคุบอายุอาหยะพี่น้องเอ้ย
ธรรมดาเพิ่นนอนเทิงนี่เนาะ มันก็ตื่นมา
หลังบ้าน
มาเพิ่มกันนะ
น้ำไว้ให้เป็ดลิ้น เดินหญ้าก็ มื้อนี้มันกำลังแดดร้อนเนาะค่ะมัน ตอนเช้าหรือว่าตอนแลงมื้อใดแบบว่างๆให้พ่อเพิ่นตัดพี่น้องให้มันแปลนยุงมันจั่ง ยุงมันหลายน่ะเนาะกลางคืนยุงวุ่นๆคือว่ายามนี้มันก็หลายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย มาอยู่บ้านก็สิอึดน้ำอึดในนี่แหละบัดนี้ซักผ้าอ้อมซักอิหยังอีนางน้อยเนาะ แล้วอีนางน้อยเหี่ยวใส่เด้อเนาะนางน้อยเนาะ ให้พ่อเพิ่นผูกอู ถ้าเบิ่งพ่อเพิ่นผูกอูก่อนพี่น้อง ข้าวน้ำยังบ่ได้กินซ้ำพ่อกับแม่นี่ก็ได้ จักสิกินกับหยังดอก เปิดประตูหน้าบ้านนี่นางน้อยเหลื่อมตาเลยบ่ได้เปิด
เออเปิดว่าเธอจะแจ้ง ແມ່ນຫຍັງເດ້ ສີສັນຄືງາມ.
<laughs> นางน้อยยังบ่คุ้นเคยพี่น้อง
ยังบ่เຄີยเຂົ້າມາຈັກເທື່ອເນາະ.
บ่เคย บางหันยังบ่เห็นหุ่งเด้ ตอนยังบ่ได้ออกไปหา ก็จุดธูปไหว้พระเนาะ บอกเพิ่นแหละ ว่าพานางน้อยเข้ามานอนบ้าน <laughs> บ่เห็นหยังเลยนางน้อย
ບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍ ບໍ່ເຫຼື້ອມຮອດຕາພຸ້ນລະ ເອົາໄປໄວ້ໃນໃສນີ້.
โอ้ย จักไห้ อันนี้ไคแน่มันบ่ปีน เป็นนี่เด้ สี่มุม ไกวบัดนี้ สับสิไกว
ໄດ້ນອນລະ ໄດ້ນອນລະ ນອນໃໝ່ລະ ນອນໃໝ່ລະ. ກິນນົມ
มันฮ้อน มันอ้าว
ມັນກິນຫຼາຍເລີຍ.
ตอนนี้กะได้ย้ายออกมาทางนอกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวว่า ตอนนี้ก็ย้ายออกมาหน้าบ้านเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ไห้ เพิ่นบ่ค่อยอยู่มื้อนี้เนาะ ก็บ่ค่อยสบายใจปานใดมื้อนี้ เพิ่นบ่ค่อยอยู่พี่น้อง เพิ่นหาก็อยากนอน กินนมอยู่นอน หลับตาเสือบๆ ยาดูดนมจักสิแนวใดอีกแล้วพี่น้อง นอนอู่ใหม่นะ หน้าบ้านมันก็มีลมอยู่ ตอนแลงๆ เติบจั่งเอาเพิ่นเข้าในบ้านเนาะ พ่อเพิ่นไกวอยู่ อย่าปาก อย่าปาก คนนอนยากส่ำใดนี่ แต่ละมื้อนอนยาก อู่ตัวนี้ก็ไคแน่พี่น้อง ลมสามารถเข้าไปได้ทางใน ข้อยก็สิเว้าค่อยแหน่เด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าได้ยินอยู่บ่เนาะ เฮ้ย เฮ้ย เปิดพัดลมใส่อีกพี่น้องเอ้ย ได้ลมเริ่มพัดมาแล้ว เย็นเด้
ກິນກັບກ້ວຍ.
โอเคเนาะพี่น้อง ไกวไปทางเดียวกันก็ได้ หมุนฮอมเบิดมันสิเวียนหัว โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าค่อยๆ บ่ฮู้สิได้ยินอยู่บ่ เพิ่นตื่นพี่น้อง นอนยาก พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง